คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ กิ่งฟ้าไม่เจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ขอขอบคุณแฟนช่องกิ่งฟ้า 2465 ทุกท่านนะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้เสมอมาค่ะ ตอนนี้เราไปรับฟังรับชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงรายเดือน 12 ราศีประจำเดือน สิงหาคม 2564 หรือ 2021 นั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะที่จะมีเป็นพวกพี่หินต่างๆ หรือหินมงคลนั่นเองนะคะแล้วก็ Lucky Charm Stone ต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์นะคะก็สามารถไปดูในลิงก์ที่อาจารย์แปะใต้ description ได้เลยนะคะหรือว่าท่านใดอยากดูคอนเทนต์อันใหม่นะคะชื่อว่า KF Extra นะคะก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาเป็น Pick a Card Pick a Deck นั่นแหละแต่เห็นหน้าของกิ่งฟ้านะคะจะประหนึ่งว่ากิ่งฟ้านั่งทำนายอยู่หน้าคุณเลยทีเดียวนะคะก็สามารถไปดู playlist ที่อาจารย์แปะเอาไว้ได้หรือเข้าไปในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะแล้วก็กดเข้าไปใน playlist Pick a Card Pick a Stone จะมีร่วม 300 episode แล้วนะคะทะยานเข้าสู่ 300 อย่างเต็มตัวแล้วนะคะทำมาตลอด 3 ปีต้องขอบคุณมากที่หลาย ๆ ท่านติดตามกันมา แล้วก็มี KF Extra อยู่ในนั้นด้วยเช่นกันนะคะก็ไปดูเพลิน ๆ กันได้เพราะว่าเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแต่สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงรายเดือนให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องนะคะฉะนั้นดูอย่างมีสติอย่านะเป็นงมงายนะคะเพราะว่าสุดท้ายเราเป็นคนกำหนดดวงชะตาเราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ค่ะเรามาดูดวงของคุณนะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน Embrace Cultivation Ace of Cups, Five of Cups, Nine of Pentacles, Nine of Cups, Eight of Wands, Judgment, The Magician, Four of Cups, Eight of Swords, Nine of Wands, Page of Swords and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Temperance ค่ะโอเคโดยภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างนะคะชาวราศีกันย์ต้องบอกก่อนว่ามีเรื่องที่ต้องทำมากมายเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะคะมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะบางท่านอาจจะบอกว่าอาจารย์คะงานช่วงนี้เข้ามารุมมาตุ้มเยอะเหมือนกันมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะนะคะบางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของการที่คุณกำลังจะพัฒนาตนทำอะไรใหม่ๆมีเรื่องที่เราต้องฝ่าฟันมีเรื่องที่เราต้องต่อสู้มีเรื่องที่เราต้องคิดเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของการที่เรากำลังพัฒนาตนตัวเองอ่ะเหมือนพัฒนาตัวเองพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองเปลี่ยนแปลงความสามารถเหมือนทำให้เราดีมากยิ่งขึ้นพยายามที่จะพัฒนาศักยภาพต่างๆของเราให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองอาจจะเป็นเรื่องการทำงานหรือเรื่องการเรียนหรือเรื่องการหาตังค์ก็ได้เป็นได้หมดเลยนะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าสมมติคุณพูดอะไรก็ตามแต่ค่อนข้างปากพารวยนะคะหรือว่าพูดแล้วก็สามารถโน้มน้าวจิตใจของคนได้เก่งนะคะมันเหมือนกับว่าจงแบบเหมือนเสน่ห์มันอยู่ที่ปลายลิ้นของคุณเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องคำพูดของเรานะแต่ช่วงนี้อาจารย์มองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดีนะมันเหมือนกับว่ามีคนคอย support มีคนคอย back up มีคนคอยสนับสนุนอาจจะได้กำลังใจดีๆมาจากหลายฝ่ายหรือคนที่เรารักก็เป็นได้อาจจะเป็นมาจากครอบครัวหรือแฟนมาจากเพื่อนร่วมงานมาจากเจ้านายมาจากลูกน้องคือเป็นได้หมดคือมันเหมือนเป็นลักษณะคำว่ามีคนที่รักเราเอ็นดูเราหรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีลูกค้านะคะแบบอุ๊ยมาสนับสนุนเรามาซื้อสินค้ากับเราตลอดเราบริการเขาดีอะไรนู่นนี่นั่นนะคะแต่ช่วงนี้มันแปลว่าทำงานเยอะเหมือนกันค่อนข้างปาดเหงื่อค่อนข้างเหนื่อยนะคะบางท่านอาจจะมีการจบจากสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วเริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานก็เป็นได้หรือว่ากำลังขยายกิจการกำลังปรับเปลี่ยนหรือกำลังที่จะไปทำงานอย่างอื่นที่มันรู้สึกว่าใช่สำหรับเรา นะคะเพราะว่ามันเป็นการแบบเปลี่ยนแบบโดยชัดเจนมากๆเป็นการที่ เริ่มต้นสิ่งใหม่เลยนะคะแต่เป็นสิ่งใหม่ที่ดีมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะเหมือนได้รับโอกาสใหม่ได้เริ่มสิ่งใหม่ที่รู้สึกว่ามันใช่สำหรับเรามากๆในช่วงนี้นะคะฉะนั้นช่วงนี้เลยบอกว่า มันอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะคือต้องยอมรับว่ามันเหนื่อย มันปาดเหงื่อหน่อยนะคะแต่มันดีนะคะ ทุกคนละค่ะมันเหนื่อยหมดละค่ะทุกคนทำงานหาเงินไม่มีใครทำแล้วมันไม่เหนื่อยนะคะมันต้องเหนื่อยเป็นเรื่องปกตินะคะอย่ามองว่าเฮ้ยเราเหนื่อยคนเดียวทุกๆคนมันก็เหนื่อยหมดนะคะแต่เหนื่อยกันคนละแบบอาจจะเหนื่อยเรื่องสมองเรื่องความคิดบางท่านอาจจะเหนื่อยในเรื่องการลงแรงนะคะในการทำต่างๆฉะนั้นทุกๆคนมีอุปสรรคเป็นของตัวเองนะคะทุกๆคน มีเรื่องที่ต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลาซึ่งอาจารย์มองว่าคุณพัฒนาไปในทางที่ดีมากด้วยนะคะคือช่วงนี้เลยบอกว่า ถ้าคุณได้ช่วยเหลือใคร มันเหมือนบุญกุศลตรงนั้นมันตอบแทนเรานะคะ มันเหมือนกับว่ายิ่งเราให้เรายิ่งได้ แต่ถ้าต้องให้เนี่ยต้องให้โดยที่เราไม่เดือดร้อนด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นการให้เหมือนแบบวิชาหรือว่าช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นได้ เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องควบคุมคนเยอะ แต่คุณเองเป็นคนที่มีอำนาจบารมีในช่วงนี้ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะคะ บางท่านอาจจะต้อง ใช้อำนาจในการที่จะสั่งการคนต่างๆ ก็คือช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ มีคนให้เกียรติเรา มีคนเคารพเรา มีคนนับหน้าถือตาเรา หรือว่ายอมรับในศักยภาพที่เราเป็นก็เป็นได้นะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ ถือว่าดีนะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Seven of Pentacles, Four of Swords, The Moon, Page of Pentacles, Eight of Pentacles โอเค พลังงานที่อาจารย์เห็นนะ จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ย บางท่านอาจจะมีการกลัว มีความวิตกจริต กลัวฉันทำไม่ได้ ฉันรู้สึกว่าไม่โอเค ฉันรู้สึกว่างานที่ฉันทำมันเหมือนมีความแบบ เหมือนอาจจะคาดหวังก็ได้ หรือมีคนคาดหวังในสิ่งที่เราทำก็ได้ทำให้เรารู้สึกกดดัน เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่าเรามีความแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ต้องควบคุมสติให้ได้นะคะ ตรงนี้เราต้องปรับให้ได้นะ เพราะว่าบางทีบางครั้งเราอาจจะเจอแบบหลาย ๆ อย่างเข้ามาในชีวิตที่เราต้องปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาก็เป็นได้ แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าเรากลัวอะไรบางอย่าง ไม่มั่นใจอะไรบางอย่างก็ได้นะ ให้สลัดตรงนั้นออกไปนะคะ ทุกคนแหละมันต้องเจอความกลัวนะคะ เจอความวิตกจริตว่าฉันทำได้หรือเปล่า ฉันทำไม่ได้หรือเปล่า เป็นความคาดหวังนะคะ อาจารย์เชื่อว่าถ้าเราสลัดตรงจุดนั้นทิ้งไป แล้วเรามองว่าเราทำเต็มที่กับทุกๆงานแล้ว เราจะไม่มาเสียใจทีหลัง แต่ถ้างานไหนเรารู้สึกทำไม่เต็มที่อันนี้เราต้องปรับตัวเองแล้ว แต่ถ้าเรามองว่าฉันทำสุดความสามารถและฉันทุ่มลงไปเต็มที่แล้ว อันนั้นแหละอาจารย์เชื่อว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะคะ ไม่ต้องกลับมาเสียใจ ผลจะออกมาดีหรือไม่ดี แต่อย่างน้อยเราได้ทำเต็มที่แล้วนะคะ จงภูมิใจเอาไว้เถอะนะคะ ถ้ามันไม่ดีเราก็แค่ปรับไม่เป็นไร ค่อยๆพัฒนากันไป ให้โอกาสตัวเราเอง อย่ากดดันตัวเราเองมากเกินไป เพราะว่ามันเป็นการดึงพลังงานด้านลบเข้ามานะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าตอนนี้กำลังรอผลผลิตที่จะออกมา บางท่านอาจจะลงแรงในการทำอะไรบางอย่างกำลังรอผลผลิตที่จะเข้ามาก็เป็นได้นะคะ แต่พอบทสรุปสุดท้ายนะ คุณมีการงานที่ดีมาก มีความมั่นคง บางท่านอาจจะมีความสามารถที่เก่งเฉพาะทาง คือช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่างานเข้ามาเยอะจริงๆ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความคาดหวังสูงมันก็เลยกดดัน แต่อาจารย์ก็มองว่าเงินของคุณเข้ามาดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าคุณมีความมั่นคง หรือบางท่านเนี่ยอาจจะทำงานที่แบบเป็นเงินเดือนที่มัน fix อยู่แล้วนะคะ แต่อาจจะแปลว่าต้องทำเยอะขึ้นกว่าเดิม คิดซะว่ามันคือประสบการณ์นะคะ ที่เราหาที่ไหนไม่ได้ก็คือทำมันไปเถอะนะคะ โชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำนะคะ ให้ท่องเข้าไว้นะ เหนื่อยหน่อยปาดเหงื่อหน่อยแต่มันดีนะคะ ดีล้วนๆเลย เพราะว่าจริงๆมันเป็นแค่อารมณ์เราที่กำลังหลอกเราในช่วงนี้อยู่ เพราะว่าพลังงานขึ้นชัดเจนมากเหมือนแบบกำลังเสียใจรู้สึกว่าฉันทำอะไรเงี้ยไม่ได้ แต่บางท่านนะคะ อันนี้กรณีบางท่านนะไม่ใช่ทุกท่าน โดนให้ออกจากงานนะคะ โดนจ้างให้ออก หรือว่าตอนนี้กำลังล่องลอยหางานอยู่ ถ้าคุณไม่เลือกงานจนเยอะเกินไปนะคะ เลือกพอประมาณให้เหมาะสมกับเรานิดนึงนะคะ ว่าเราทำได้นะ อาจารย์เชื่อว่าคุณมีโอกาสที่จะได้งานสูง หรือบางท่านอาจจะแปลว่าหาทางหนีที่ไล่ ไปทำอย่างอื่นอาจจะทำพวกสื่อออนไลน์หรือพยายามหาอย่างอื่นทำไปเรื่อยๆอาจารย์เชื่อว่าเวลาคนเราอะค่ะ มันหลังชนฝามันจะรู้ว่าเฮ้ยเราต้องต่อสู้ยังไงนะคะคือเมื่อหลังชนฝาบางทีบางครั้งเนี่ยเราจะรู้แล้วมันจะมีจิตอะไรข้างในที่เราสั่งออกมาว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะเว้ยฉันต้องฮึดสู้มากกว่านี้ฉันต้องหาการเปลี่ยนแปลงฉันต้องพยายามนะคะมันเหมือนใช้เวลาในการพยายามนิดนึงนะคะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อาจารย์เลยบอกว่าอย่าดูถูกความสามารถตัวเองนะคะอาจารย์เชื่อว่าคุณเป็นคนเก่งคุณทำได้นะคะแต่แค่ว่าคนเรามันสะดุดหกล้มบ้างแหละมันมีอุปสรรคบ้างถือเป็นบทเรียนนะคะทุกคนต้องเจอหมดฉะนั้นสู้ๆอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้บางคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคพวกสื่อออนไลน์อาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเพิ่มออกแนวจิตวิทยาต่างๆแบบ เป็นหมอแพทย์พยาบาลต่างๆสู้ๆนะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่เป็นงานเฉพาะทางหรือเป็นบริษัทที่ เป็นบริษัทของตัวเราเองหรือเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพืชสวนไร่นาต่างๆค่อนข้างโดดเด่นมากหรือเป็นของสวยงามของประดับตกแต่งดอกไม้อะไรต่างๆได้หมดเลยหรือเป็นอาชีพที่ต้องบุกต้องลุยใช้ของมีคมต่างๆอย่างเช่นเป็นเชฟอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องพวกช่างซ่อมอู่รถอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างดีนะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่ทำงานหลากหลายในหนึ่งอาชีพอยากให้เห็นภาพในเลขาอะไรเงี้ยโอ้ทำงาน multitasking มากเยอะแยะมากมายก่ายกองในหนึ่งอาชีพหรือแบบบางคนอาจจะเปิดร้านเบเกอรี่ในนั้นก็มีขายน้ำด้วยนะคะใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องเดินทางนะคะติดต่อเดินทางประสานงานต่างๆค่อนข้างโอเคอยู่นะคะถือว่าใช้ได้เอาเป็นว่าอาจารย์ส่งกำลังใจไปมากๆนะคะเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นทุกๆอย่างเพราะว่ามันเหมือนใช้เวลาเท่านั้นเองนะคะถัดไปในเรื่องการเรียนล่ะเป็นยังไงบ้าง The Hierophant ขึ้นมา The Hermit โอ้ดีมากเลยอะ เอาจริงดีมากในเรื่องการเรียนดีมากๆแต่มันดีตรงไหนรู้ไหมเกิดจากการกระทำเพราะพลังงานขึ้นการอ่านการลงแรงไปในการอ่านใช้เวลาในการศึกษาเล่าเรียน ถ้าคุณทำยังไงได้อย่างนั้นคุณขี้เกียจคุณก็ได้แบบนั้นเลยแต่ถ้าคุณขยันอาจารย์เชื่อเลยนะว่าหูคุณทะลุมากมันเหมือนกับว่าความสามารถของคุณดีมากมีโอกาสสอบผ่านสอบได้ได้คะแนนที่ดีแข่งขันชนะก็เป็นได้มีความก้าวกระโดดมีความก้าวหน้าบางท่านอาจจะแปลว่ารอไปเรียนต่อต่างประเทศอยู่นะคะรอสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นประเทศเปิดค่อยไปก็ได้แต่บางท่านอาจจะได้ไปแล้วเพราะว่าบางประเทศก็เปิดให้ไปแล้วฉะนั้นรักษาสุขภาพกันมากๆแล้วก็รักษาความปลอดภัยด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆบางท่านอาจจะแปลว่าตอนนี้เนี่ยกำลังรอนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่ามีการเรียนต่อต่างๆในสาขาต่างๆที่ไทยก็ได้เรียนต่อปริญญาอีกใบหนึ่งปริญญาโทปริญญาตรีอะไรต่างๆช่วงนี้ดีมากนะเอาจริงๆในเรื่องการเรียนแต่บางท่านอาจจะแปลว่าตอนนี้เรียนอยู่ที่บ้านนะคะหรือว่ากำลังรอสอบต่างๆอยู่ให้อ่านหนังสือไปเลยเพราะมันเปิดมาให้สอบนะคุณสอบได้ดีมากด้วยเลิศมากๆด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของคำว่าก้าวกระโดดในเรื่องการเรียนการเรียนประสบความสำเร็จแต่เกิดจากอะไรคะความยุติธรรมก็คือแปลว่าอะไรจากความสามารถของเราจากการที่เราไม่ขี้เกียจและพยายามถ้าเราขี้เกียจจบเหเลยจ้ะพังเลยนะต้องพูดตรงๆเลยนะพังเหเลยจ้ะไม่ดีเลยแต่ถ้าเราพยายาม จุดพลุฉลองเลยจ้ะเตรียมฉลองเลยนะคะเพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้แต่อย่างที่บอกก็คือมันอยู่ที่เราพยายามมากน้อยแค่ไหนบางท่านอาจจะแปลว่าอาจจะต้องเสียเงินไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมหรือเรียนผ่านสื่อออนไลน์คือได้หมดเลยนะคะคือช่วงนี้เป็นช่วงดีในการเรียนต่างๆบางท่านเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจก็ได้หรือเรียนเพื่อต่อมหาลัยหรืออื่นๆเอาเป็นว่าในเรื่องการเรียนประสบความสำเร็จทุกประการสู้ๆนะจ๊ะอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้อย่าละทิ้งความพยายามเพราะว่าความพยายามของเราเนี่ย บางทีบางครั้งพยายามหลายๆรอบอย่างที่อาจารย์พูดว่าความพยายามครั้งที่101อาจจะทำสำเร็จก็ได้อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่100นะคะสิ่งเหล่านี้อย่าหมดความพยายามเด็ดขาดนะแล้วก็อย่าขี้เกียจอย่างเดียวเลยนะคะ ถัดไป สำหรับเรื่องการเงิน Queen of Swords King of Cups Six of Cups Seven of Swords แล้วก็ Knight of Swords ในเรื่องการเงินของคุณในช่วงนี้ก็คือมันก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะมันมีมาเรื่อยๆแต่ถ้าบางคนที่ทำงานหนักอยู่แล้วหรือทำงานที่แบบเงินมันเข้ามาจากการค้าขายหรือต่างๆเนี้ยมันจะดีอยู่แล้วนะมันเหมือนกับว่าเงินมันเข้ามาโอเคมากอยู่แล้วนะคะเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าเข้ามาจากการที่เราพยายามมากเท่าไหร่หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเงินเดือนมัน fix อยู่แล้วก็โอเคก็ได้เงินมาเรื่อยๆคือต้องบอกแบบนี้ว่าไม่เดือดร้อนนะคะแต่อาจจะเข้ามารู้สึกว่ามันมาเรื่อยๆเอื่อยๆนิดนึงนะคะถามว่าถ้ามีค่าใช้จ่ายอาจจะมี ค่าใช้จ่ายจาก เป็นเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะคะหรือการซ่อมมากกว่าหรือไอ้นู่นไอ้นี่พังไอ้เรื่องแบบ อาจจะเป็นเครื่องมือสื่อสารหรือว่า อะไรในบ้านมันพังอะที่เราต้องซ่อมอะมันจะเสียเงินไปกับตรงจุดนี้และอีกหนึ่งอย่างอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์เด็ดขาดนะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเพราะว่ามันเป็นพลังงานของคำว่าถ้าสมมติว่าพอให้ใครหยิบยืมตังค์ไปเขาอาจจะไม่คืนเราหรือว่าคืนเรายากมากๆนะคะ มันมีการพลิกแพลงสถานการณ์เกิดขึ้นแต่ถ้าเราไปยืมเขาเราก็ต้องคืนเขานะคะแต่ในกรณีถ้าเราเป็นคนที่โดนกระทำโดนยืมนะคะ ให้คิดดีๆก่อนที่จะควักเงินออกจากกระเป๋าหรือโอนเงินไปให้เขานะคะ ถ้ามันไม่จำเป็นอย่าเพิ่งให้นะคะหรือถ้าให้ก็เหมือนทำบุญเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนพลังงานของคำว่าบางทีบางครั้งเนี่ยถ้าเราให้ไปเราต้องมานั่งควักเงินเก่าของเราจ่ายบางคนต้องใช้เงินที่เราเก่าเก็บอะเงินเก่าเอามาใช้เงินเก็บเรามาใช้นะคะแต่ถ้าเราตั้งใจทำงานทำมาหากินอาจารย์เชื่อว่าคุณจะมีเงินเก็บมากกว่าที่จะเอาเงินเก่าออกมาใช้งงไหมคะฉะนั้นทำเพื่อให้มีเงินเก็บด้วยนะคะเพราะเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะเก็บเงินได้ดีมากยิ่งขึ้นสะสมตังค์ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่บางคนเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคโหมีโอกาสรับทรัพย์เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะมีเงินเข้ามาดีนะจริงๆแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่เดือดร้อนละกันพูดแบบนี้ละกันมันมีเข้ามาเรื่อยๆหรือบางท่านอาจจะโชคดีมีคน support ในเรื่องการเงินอาจจะเป็นพ่อแม่ของคุณหรือคนในครอบครัวหรือว่าแฟนของเราก็ได้ support ในเรื่องการเงินของคุณอยู่แล้ว ถือว่าดี หรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีธุรกิจรองรับ มีอีกหนึ่งอาชีพรองรับก็ได้ บางท่านอาจจะบอกว่าอาชีพนี้ตอนนี้ไม่ได้ตังค์สถานการณ์โควิดมันเกิดขึ้น แต่อีกอาชีพหนึ่งเราอาจจะทำได้อะไรเงี้ย คืออาจารย์เลยบอกว่าคุณจะมีทางหนีทีไล่นะคะ ในการที่อาจจะทำเงินอยู่นะคะ คุณฉลาดอยู่แล้วคุณเก่งนะคะ คุณทำได้นะอ่ะเรามาดูสำหรับคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้างนะคะ The Hierophant ขึ้นมาขออภัยค่ะ The High Priestess ค่ะ Three of Swords ขึ้นมานะคะ The Sun ขึ้นมา Five of Pentacles นะ Knight of Pentacles ต้องบอกก่อนสำหรับบางคนที่เพิ่งอกหักมาในเรื่องความรักนะคะ คุณโสดสนิทนะ เพิ่งอกหักมานะคะ คือตอนนี้อย่าเพิ่งมีใคร ถ้าคนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเราเอามาเป็นตัวคั่นเวลาเท่านั้นเอง หรือว่ามันเป็นคนที่ผ่านมาผ่านไป คือต้องบอกว่าช่วงนี้มันมีคนเข้ามา แต่มันจะเข้ามาปะปนค่ะ ให้เรามาระวังคนที่คิดไม่ซื่อกับเรา คิดไม่ดีกับเรา หรือมาเอาผลประโยชน์ หรือว่าเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วแล้วเข้ามาก็ได้ คือช่วงนี้ต้องพูดตรงๆเลยนะ อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นคนที่ศีลไม่เสมอกับเราเข้ามา แต่เราจะสัมผัสได้แหละนะคะ สิ่งหนึ่งอย่างที่อาจารย์จะบอกคือบางทีบางครั้งเนี่ย ความรักมันอาจจะทำให้คนเราตาบอด หรือบางทีเรามองไม่เห็น อย่าหูเบา อย่าเชื่อคนง่าย ดูคนดีๆ คุณดูคนนานๆนะคะ อย่ารีบตัดสินใจว่าเขาดีนะคะ บางทีบางครั้งต้องค่อยๆสืบประวัติ ค่อยๆดูกันไป ค่อยๆคุยกันไป ไม่ต้องรีบร้อน แต่มีโอกาสที่จะเข้ามาจากสื่อออนไลน์ หรือการเข้าสังคม แต่ตอนนี้อาจจะเข้าสังคมได้ยากเนอะสถานการณ์โควิด <laughs> ก็มันอาจจะเป็นคำว่าสื่อออนไลน์นะคะ หรือว่าเพื่อนมิตรภาพที่เราเคยรู้จัก มี connection มีสื่อกลาง หรือมีพ่อสื่อแม่ชักแนะนำให้รู้จักก็เป็นได้นะคะ มันจะมีปะปนเข้ามา มันอาจจะเข้ามามากกว่า1คนก็เป็นได้นะคะ เราบอกให้เรามาระวังนิดนึงหน่อยละกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการที่ถ้าคุณเปิดใจคุณไม่ปิดกั้นก็จะมีคนเข้ามา แต่มันเข้ามาปะปนไง ให้ดูนานๆ มันอาจจะมีคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาก็เป็นได้นะ แต่ถ้าบางคนที่รู้สึกว่าเรายังไม่พร้อม เราอาจจะเพิ่งเสียใจหรือเพิ่งเข็ดจากเรื่องความรัก หรือว่าบางทีบางครั้งเรายังหวงความโสดอยู่นะคะ หรือว่ายังสับสน เอ๊ะ ฉันจะมีดีไหม ฉันรู้สึกว่าฉันยังโอเคกับความโสด ฉันรู้สึกว่าฉันไปหาเงินหางาน หรือว่าไปเรียนดีกว่าไหมอะไรเงี้ย ให้ไปโฟกัสอีกจุดหนึ่งละกัน อาจารย์บอกเสมอเราต้องรักและเคารพตัวเราเองนะคะ แล้วเราจะเห็น คุณค่าในตัวเราเองมากยิ่งขึ้นว่า เฮ้ย ฉันควรจะคบกับคนแบบนี้ไหม แล้วมันจะทำให้เราทุกข์ไหมอะไรเงี้ย ถ้าจะมีให้ดีต้องมีให้ดีกว่าตอนที่โสด ถ้ามีแล้วมันไม่ดีอยู่โสดไปก่อนนะคะ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่าดึงคนที่มันไม่ดีเข้ามา มันทำให้เราทุกข์ไปจนตายได้เลยนะคะ สิ่งเหล่านี้นะ อาจารย์เชื่อว่าชีวิตคนเรามันสั้น ลองหันไปมองคนดีๆดีกว่า หรือว่าถ้างั้นยังไม่ดีก็ไว้ก่อน พักก่อน อยู่กับคนที่เรารัก อยู่กับครอบครัวไปก่อนก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อสำหรับคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง Six of Pentacles ขึ้นมา Ten of Cups ขึ้นมา Ten of Wands Ten of Swords นะคะ The Empress อ่ะต้องบอกแบบนี้นะคะสำหรับคนที่มีสถานะการคุยที่ไม่ค่อยชัดเจน มันเหมือนกับว่าเราจะรู้ความจริงอะไรบางอย่าง คือมันเป็นพลังงานของคำว่า ต้องระมัดระวังรักซ้อนนิดหนึ่งนะคะ คนที่เข้ามาคุยดูดีๆ ดูนานๆนิดนึงนะ มันมีโอกาสนะคะที่มันจะมีคนเข้ามามากกว่าอีกนะคะ คือกว่าที่เป็นที่เราคุยอยู่อะค่ะ มันจะมีคนเข้ามาอีก เพราะว่าตอนนี้จริงๆมันเป็นช่วงระยะเวลาที่มันเป็นการศึกษากันต่อไปอยู่นะ ยังคงคลุมเครือไม่ชัดเจนกันต่อไปอยู่ มันยังเป็นสถานะที่ มันยังไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกหรือว่าเปิดเผยไปแล้วก็ยังรอเวลาอยู่ แต่มันมีการช่วยเหลือ เดี๋ยวเราจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวเขาว่าเขาโอเคกับแบบสำหรับเราไหมหรือไม่โอเค หรือคนไหนที่โอเค คนไหนไม่โอเค มันจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันเหมือนมีการจบจากคนที่มันไม่ใช่ออกไป เหมือนเป็นการเคลียร์คนที่มันไม่ใช่สำหรับเราออกไปในช่วงนี้มากๆนะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่านานๆคุยกันที เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เพราะว่าอาจจะแปลว่าไปลุยเรื่องอื่นอยู่ เราเองหรือเขาเองต่างคนต่างติดงานก็ได้ มันเลยแปลว่าแบบมามาหายหาย <laughs> แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอะไรเงี้ยโผล่โผล่อะไรเงี้ย <laughs> มันจะเป็นอารมณ์นี้นะคะ แต่ อย่างที่บอกคือถ้าคนที่มันไม่ดีอ่ะเดี๋ยวเราจะเห็นได้ชัด เพราะว่ามันเหมือนเป็นการหักหลังคนที่มันคิดไม่ซื่อหรือว่าคิดที่มันไม่ดีหรือเอาแบบผลประโยชน์หรือเข้ามาเพราะจุดประสงค์อะไรบางอย่างที่มันไม่ซื่อตรงอ่ะเดี๋ยวมันจะมีการคัดตรงนั้นออกไป หรือมันเป็นการเหมือนตัด choice ตรงนั้นออกไป แต่อาจจะเจอคนที่ดีคนที่รู้สึกว่าใช่ หรือคนที่รู้สึกว่าดูแลเราได้จริง ๆ หรือว่าต่างคนต่างพยายามที่จะอยากสร้างครอบครัวเป็นจริงเป็นจัง เดี๋ยวอาจารย์มองว่าช่วงนี้มันจะเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมนะคะอ่ะเอาเป็นว่าค่อยๆศึกษากันไปไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ขอให้เจอคนที่ใช่คนที่มันไม่ดีขอให้ไม่เหตุต้องออกไปนะคะ เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ Three of Wands ขึ้นมา The World ขึ้นมา Six of Swords ขึ้นมา ขออีกใบหนึ่ง โอเคนะสำหรับคนที่มีแฟนก็คือเรื่อยๆค่ะ ถือว่าดีนะคะ แต่ถ้าในกรณีบางคนอยู่ไกลกัน เป็นคำว่า long distance relationship นะคะ หรืออาจจะอยู่กันคนละจังหวัดหรือข้ามประเทศเลย จะยิ่งรักกันมากขึ้นนะคะ จะยิ่งอยากจะเจอกันมากขึ้นอะไรเงี้ย หรือบางท่านอาจจะแปลว่าตอนนี้เดินทางอาจจะเดินทางได้บางประเทศ อาจจะเดินทางมาเจอกันก็เป็นได้นะคะ ฉะนั้นรักษาสุขภาพรักษาความปลอดภัยให้กับชีวิตของเราด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆมันเหมือนพลังงานของคำว่ามันเข้าใจกันมากขึ้น รู้สึกดีต่อกันมากขึ้น อยากมาเจอกันมากขึ้น แต่ถ้าคนที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ย คือช่วงนี้ต้องใส่ใจความรู้สึกกันนิดหนึ่ง หรืออาจจะแปลว่าพยายามโทรหากันบ้างในกรณีที่แบบอาจจะอยู่กันคนละบ้าน หรือบางท่านอาจจะแปลว่า อยู่บ้านเดียวกันแหละ แต่ต่างคนต่างมีเวลาทำงาน หรือว่าบางคนเจอหน้าบ่อยจนมากเกินไปอะไรเงี้ย พยายามเติมความหวานให้กันและกัน หรือว่า ถ้าอยู่ไกลกันก็โทรให้เป็นรูทีนนะคะ โทรให้แบบเป็นกิจวัตรประจำวัน จะได้ไม่รู้สึกห่างเหิน จริงๆพลังงานไม่ได้ขึ้นว่ามีปัญหาอะไรกันหรอก แต่มันเหมือนบางทีบางครั้งมันเหมือนกับว่าไปโฟกัสจุดอื่นจนลืมแบบคนที่อยู่ใกล้ชิดของเรา แต่ถ้าเราคุยกันแล้วว่าฉันทำงานหาเงินนะแกเธอก็ทำงานหาเงินนะ ต่างคนต่างอาจจะมีเวลาให้กันน้อยนะ ถ้าเราคุยไกล่เกลี่ยกันตั้งแต่ต้น มันจะไม่มีปัญหากันค่ะแต่ถ้าแบบนานๆคุยกันทีหายกันไปวันหนึ่งว่าไม่มีแฟนไม่มีตัวตน อันนี้มันจะมีปัญหากันเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงปกติดีค่ะ ก็คือต่างคนต่างช่วยกันทำมาหากินช่วยกันทำงานพยายามสร้างอนาคตอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่านั้นเอง ฉะนั้นพยายามเติมความหวานหน่อยละกันแต่ความรักค่อนข้างโอเคมั่นคงไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพค่ะเป็นยังไงบ้างเรามาระวังเรื่องปวดหัวปวดศีรษะนะคะไมเกรนหรือว่าปวดขมับเบ้าตานะคะหรือวิงเวียนศีรษะนะคะในช่วงนี้นะ แล้วก็ให้เรามาระวังเรื่องแบบเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำในร่างกายเราหรือน้ำในหูไม่เท่ากันหรืออาจจะแปลว่าระบบย่อยอาหารหรือว่ากรดไหลย้อนนะคะที่จะเข้ามาแล้วก็เรื่องอารมณ์ของเราขึ้นขึ้นลงลงฉะนั้นควบคุมสติของเราให้ได้นะคะ ถ้าเราไม่ควบคุมสติบางทีบางครั้งมันอาจจะทำให้แบบ บางทีเหมือนบางคนนอนผิดเวลาหลั่งสารเคมีในสมองบางทีบางครั้งทำให้เราแบบ คิดเยอะคิดมากมันทำให้แบบบางทีสติหลุดได้นะคะฉะนั้นต้องควบคุมตรงจุดนี้ให้ได้นะ ในเรื่องการทำบุญนะคะสุดท้ายแล้วนะคะการทำบุญมีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกอาจารย์บอกเสมอในทุกๆคลิปนะจะบอกทุกเดือนตลอดไปนะคะว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายพ่อแม่บุญธรรมหรือใครก็ตามแต่ครูบาอาจารย์ที่มีพระคุณต่อเรามากๆทำบุญกับเขาก่อนดูแลเขาให้ดีก่อนก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านถ้าอย่างตัวอาจารย์อาจารย์บอกเสมอว่าถ้าพ่อแม่ของอาจารย์ไม่อิ่มอาจารย์ไม่ทำบุญนอกบ้านนะ นะคะแต่อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามี2มุมขาวและดำนะคะพ่อแม่ที่ดีก็มีนะคะเหมือนหยินหยางนะคะที่อาจารย์หมายถึงว่ามันมีมุมที่ dark ก็มีมีมุมที่สดใสก็มีนะคะ พ่อแม่ที่ดีมากๆก็มีแต่พ่อแม่ที่น่ากลัวตามข่าวที่เราเห็นก็มีฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวนะคะอาจารย์เชื่อว่าทุกๆคนมีเหตุผลเป็นของตนนะแต่อย่างตัวอาจารย์พ่อแม่ที่แบบอย่างดีอ่ะอาจารย์ก็จะให้เขาอันดับต้นอาจารย์ยิ่งให้อาจารย์ยิ่งเจริญให้1เท่าเราได้กลับมา10เท่ามันเป็นเรื่องจริงไม่เป็นอื่นนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านอาจารย์แนะนำเลยนะคะว่าให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอาหารของกินของบริโภคไปบริจาคให้กับคนยากไร้หรือทำเกี่ยวกับเรื่องโรงทานก็ได้หรือไปร่วมบุญกับเขาหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ได้ให้อาหารน้องหมาน้องแมวนะคะหรือว่า เป็นมูลนิธิช้างก็ได้นะคะหรือว่า สัตว์ต่างๆที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะเหมือนแบบต้องการความช่วยเหลือต่างๆก็ได้นะคะหรือว่าให้ทำบุญนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องพวกการบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆเป็นการร่วมบุญด้วยก็ได้หรือทำบุญตามโรงพยาบาลต่างๆจะยิ่งดีนะคะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จนะคะให้กรวดน้ำลงดินด้วยหรือเป็นการสวดมนต์นั่งสมาธิก็เป็นการทำบุญทำความดีต่างๆกรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดีนะคะสำหรับเรื่องการสวดมนต์นะคะบทสวดมนต์อาจารย์แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าบทกรวดน้ำลองไปหาใน Google เอาดูนะมันมีหลายบทมากๆหรือพูดภาษาไทยธรรมดาก็ได้ อ่ะบทสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะเสริมด้วยนะคะ มีพระคาถาเงินล้านให้ด้วย พระคาถาเงินล้านที่อาจารย์สวดเองด้วยนะคะ ด้วยเสียงของอาจารย์เองไปฟังได้นะคะ แล้วก็นั่งสมาธิบ้างนะคะ พลังงานของคุณถ้ายิ่งนั่งสมาธินะ คุณยิ่งได้ดี นั่งสัก 5 นาทีต่อวันก็ยังดี แล้วค่อยๆเพิ่มทีละนิดนะคะ หรือ 1 นาทีก็ได้อะ1นาทีก็ได้อะค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดทีละหน่อย แต่ถ้าบางคนไม่ถนัดเลยในการสวดมนต์นั่งสมาธิ หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิ อย่างเช่นวาดรูปวาดเขียน บางท่านอาจจะหางานอดิเรกที่เราทำกับมันได้นานๆ สิ่งที่เราชอบทำกับมันได้นานๆ โฟกัสกับมัน มีสมาธิกับมัน หรือบางท่านอาจจะแปลว่าอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับน้องหมาน้องแมว หรือบางท่านอาจจะแปลว่าฟังเพลงปรับสมาธิ ฟังเพลงสวดมนต์ต่างๆ ใน YouTube มีเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเสียง บางคนชอบเสียง ASMR เสียงแบบน้ำตก เสียงแบบอุ้ยมันมีเยอะแยะมากมาย ลองไปฟังดูเพื่อปรับสมาธิ พยายามที่จะดึงสติเรากลับมาให้ได้นะ เพราะพลังงานของคุณอะถ้าคุณยิ่งมีสติสิ่งต่างๆ จะยิ่งดีสำหรับตัวคุณ ฉะนั้นจุดประสงค์เดียวที่อาจารย์อยากให้คุณทำสมาธิหรือนั่งสมาธิหรือสวดมนต์ต่างๆ สติสัมปชัญญะค่ะ ถ้าเรามีทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็หมั่นกระทำความดีด้วยนะคะ เพราะว่าคนทำชั่วได้ดีไม่มี เมื่อไหร่ที่แบบกฎแห่งกรรมมันทำงานยังไงมันก็ยุติธรรมเสมอนะคะ ไม่เป็นอื่นแน่นอนค่ะฉะนั้นต้องทำความดีโดยที่ตัวเราเองไม่เดือดร้อนด้วยเช่นกัน ไม่มากไม่น้อยเกินไปอยู่ตรงทางสายกลางด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากสถานการณ์โควิดปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งตัวคุณและครอบครัวนะคะ แล้วก็อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้มากๆ เพราะตอนนี้อาจารย์เข้าใจแหละว่าทุกๆคนอาจจะต้องการพลังงานด้านบวกต้องการกำลังใจเยอะๆนะคะ ตัวอาจารย์ทำได้แค่ว่าตอนนี้อาจารย์ได้เงินมาจากการทำงานมาหากินของอาจารย์อาจารย์แบ่งส่วนทำบุญค่อนข้างเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นการทำคลิปที่มอบพลังงานด้านบวกให้กับทุกๆคน อาจารย์ถือว่า อาจารย์ทำได้แค่นี้ที่อยากจะมอบให้ทุกคน อาจารย์เชื่อว่าพลังงานในเรื่องด้านบวกหรือพลังงานกำลังแรงใจสำคัญมากๆ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนมากๆนะคะ สู้ๆค่ะ อาจารย์ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้นะคะ ใน IG มี 2 IG นะคะ แต่แนะนำให้ไปติดตามกิ่งฟ้า Official อันใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ